สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าพาชิมนะครับ วันนี้ก็เย็นๆนะครับ หลังจากที่ เสร็จจากงาน นะครับ เลิกงานมา ก็ไปตลาด ได้ปลาไหลมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำ เมนูอะไรนะครับ ติดตามครับ เป็น ปลาไหลนะครับเขาทำมาให้แล้วนะครับ สองสามตัวนะครับ กิโลหนึ่ง ตอนนี้ก็สองร้อยแปดสิบแล้วนะครับ ปลาไหล เราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ อ่า พอดีมี กล้วยนะครับกล้วยดิบ ก็จะผัดเผ็ดปลาไหลใส่กล้วยดิบนะครับวันนี้ ก็เป็น เมนูแปลกๆนะครับใครยัง ไม่เคยได้ทานนะครับ ก็ติดตาม ติดตามนะครับ เราจะมาหั่น ปลาไหลนะครับ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ นะครับ นี่นะครับเรียบร้อยแล้วก็หลุดนะครับ นี่นะครับดูครับ นี่นะครับ ที่หั่นปลาไหลนะครับ ไม่ต้องหั่นให้ขาดก็ได้นะครับเพราะว่า เราไปล้างแล้วมันจะจะหลุดนะครับ จบครับ เดี๋ยวติดตามนะครับเดี๋ยวติดตามครับ ครับเราก็ หั่นปลาไหลเสร็จแล้วนะครับ เอ่อเราจะใส่กล้วยนะครับนี่เป็นกล้วย กล้วยน้ำว้าดิบเนี่ยครับก็ ทั้งหมดสี่อันนี้ก็เท่ากับปลาไหล เพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งตัวนะครับ เนี่ยก็ เกิดเวลาที่ เราไปได้ปลาไหลมาน้อยนะครับ ก็เอากล้วยใส่นะครับ แล้วก็ผัดมันก็จะได้ เพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราติดตามชมนะครับนี่เป็น พริกนะครับเครื่องปรุงนะครับพริก พริกใหญ่พริก หยวกนี่แหละครับนะครับ อันนี้ก็เป็น ไทยสด กระชายวิลานะครับ มะเขือพวงแล้วก็ พริกแกง แล้วก็จะมีมะมะเขือเปราะอีก ประมาณสักสี่ลูก นะครับเดี๋ยวก็กำลังล้างอยู่ นะครับก็ เราเอาน้ำมันนะครับ กระทะร้อน แล้วนะครับ ทีนี้เราจะเอาไอ้ พริกแกงนะครับไปเคี่ยวนะครับ เราเคี่ยวพริกแกงนะครับ ก็เริ่มหอมแล้วนะครับ ใช้ไฟ ปานกลางนะครับ น้ำใส่ไปนิดนึง เห็นว่าแตกมันนะครับแตกมันแล้วเราก็เอา ปลาไหลใส่ เราก็จะเอาฝา ปิดไว้ให้สุกนะครับ แล้วค่อยใส่เครื่องปรุง หลังจากสุกไปได้ ระยะหนึ่งนะครับเราจะใส่ มะเขือพวงนะครับ แล้วก็ มะเขือเปราะนะครับ นี่นะครับ ทีนี้เราก็จะคนนะครับแล้วก็จะปิดไว้นะครับ เดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆนะครับติดตามไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่เรา ปิดไว้นะครับเปิดเปิดมาเราก็จะใส่ กระชาย นะครับ แล้วก็ พริกไทย แล้วก็อันนี้นะครับ กล้วยนะครับ กล้วยเดี่ยว เราก็จะได้เพิ่มมาเยอะเลยนะครับ กล้วยก็แก้เลี่ยนด้วย นะครับ เวลาเราทาน ปลาไหลนะครับถือว่าเป็นผักไปในตัว แต่มันก็จะอร่อยไปอีกรูปแบบ ติดตามครับติดตามให้สุกก่อนนะครับ ติดตามครับ หลังจากเรานั่งรอไปสักพักก็สุกแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะเอา ใบยี่หร่านะครับ ใส่ พอประมาณนี้นะครับ อันนี้ เดี๋ยวก็คนให้ใบยี่หร่าเหี่ยว แล้วเราก็จะมาแต่งจานกันนะครับค่อยใส่พริกแดง ติดตามครับ นะครับ พร้อมปรุงนะครับใส่ไปช้อนหนึ่งนะครับพอ นะครับแล้วก็ น้ำปลานิดเดียวนะครับ คือมันจะหวานอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับปลาไหลนะครับ จบครับเดี๋ยวตักเสิร์ฟได้เลยนะครับ ครับเราก็จะมา เริ่มชิมกันแล้วนะครับ ก็หน้าตา ประมาณนี้เลยนะครับ ผัดเผ็ดปลาไหลนะครับใส่กล้วยนะครับ นี่เป็นปลาไหล นะครับ นี่เป็นกล้วยนะครับ นี่นะครับ เราก็จะมาเริ่ม ชิมกันเลยนะครับ เอาปลาไหลก่อนขั้นแรกปลาไหลก่อนเลย หอมมาก หล่นเลย ผัก นี่นะครับ ปลาไหลด้วย ตอนนี้เป็นกล้วย กล้วยนี่จะ หนึบๆเลย บางคนไม่ทานปลาไหลเลยกินแต่กล้วย เมนูนี้เด็ดเด็ดมาก อืมปลาไหลก็ก็ได้เลย ตอนนี้ปลาไหลมัน หายากแล้วก็ค่อนข้าง มีราคาแพง นะครับนี่ก็ได้มาโล ก็สองร้อยแปดสิบแล้วนะครับ กล้วย จะเข้ากันพอดีกับปลาไหล ไปลองทำดูนะครับ ใครชอบเผ็ดเพิ่มก็ มีพริกขี้หนูนะครับลูกโดดใส่เข้าไปนะครับ ลูกโดด เสริมเข้าไปนะครับ เป็นช่วงวันหยุดอยู่บ้านก็เลยไม่ได้ไปไหน นะครับประกอบกับ โควิดด้วยนะครับเข้ามาระบาดในเมืองไทยก็ ต้องทำทานกันที่บ้าน เผ็ดได้ที่ นะครับ โอ้ยร้อนเลย อ่าสำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กด ซับสไครบ์ ให้ป๋าพาชิมด้วยนะครับ เมนูนี้เด็ดนะครับ สวัสดีครับ